ชื่อรวินันท์นะคะรวินันท์เจริญนิตนะคะ ก็คืออดีตเมื่อก่อนก็คือทำนาอยู่ที่บ้านค่ะ ทีนี้พี่ก็ประสบอุบัติเหตุ
อืม
นะคะ ไม่มีงานทำเลยดู TikTok ไปเห็นแม่เจนค่ะ แม่เจนคนสวยนะคะ ก็นั่งมองอยู่3-4
อืม
เดือนค่ะ3-4 เดือนก็เอ๊ะ
3-4 เดือนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่ป่วยพี่เป็นอุบัติเหตุติดเตียงค่ะ
อื มตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
อุบัติเหตุ ดีขึ้นค่ะก็คือเพิ่งหัดเดินได้อะค่ะ ก็ไปไหนมาไหนได้แล้วนะคะ ก็คือตัดสินใจมาทำจริงๆ แค่3 อาทิตย์ค่ะ3 อาทิตย์ขึ้นได้เป็น CEO เลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลย3
นี่
อาทิตย์แล้วทีนี้นะคะ ได้มาตั้ง20,000 27,000นะคะ คุณนก
ยากนะคะแค่ตัดสินใจลุยแค่3
สุดยอดมาก
อาทิตย์ได้กำไรมาแล้ว 27,000
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยตื่นเต้นมากโอ้โหถ้าเกิดลุยคงจะรวยแบบคุณนกแน่นอนเลย <laughs> ค่ะ
ถ้าลุยตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ดูเขาตั้งแต่ที่แรกไม่ต้องรอ3-4 เดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเรานั่งมองอยู่ว่า เอ๊ะเราจะทำได้หรือเปล่าด้วยอย่างหนึ่งเราก็อายุเยอะแล้วคิดอย่างนี้ค่ะ
อืม
พอเรามาลงมือทำจริง ๆนะคะ โอ้โห มันไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะว่าระบบที่นี่ระบบสุดยอดมากเลยค่ะทำตามนะคะก๊อปปี้อย่างเดียวเลยค่ะ ก็ได้มา27,000พี่จุ๋มดีใจมาก
เป้าหมายถัดไปมีเป้าหมายถัดไปไหม BO พี่
เป้าหมายถัดไปนะคะ ก็คืออยากเป็น BO ค่ะอยากเป็น
ถัดไปค่ะ
BO มากเลยตรงนี้นะคะ ใช่ค่ะ ก็ ต้องให้ได้ค่ะ
<laughs> โอเคดีใจด้วยนะพี่นะคะดูแลสุขภาพด้วยดีใจด้วยค่ะลุย 3 อาทิตย์จากป่วยอยู่แล้วป่วยนานไหมอะนอนติดเตียงนานไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ จริงๆ พี่ป่วยมาแล้วเป็นปีค่ะ แต่มันติดเตียงอยู่ประมาณ8
อืม
เดือน
อืมก็คือพักยาวเลยที่ไม่ได้ทำงาน
8 เดือนแล้วก็เพิ่งมา ใช่ค่ะ8 เดือน
ก็คือช่วงนั้นก็คือไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้เลยค่ะ
อืม
คุณนกก็คือแบบนอนอยู่บ้าน เอ๊ะ เราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอมามองเห็นโอกาสตรงเนี้ยเอ
อืม อืม
มัน น่าจะทำได้นะ เราไม่ได้ไปไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยคือดีอย่างหนึ่งค่ะ คือเราทำงานอยู่ที่บ้าน
อืม
สบายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียนรู้กับบอสนะคะ บอสไลฟ์เมื่อไหร่พี่จุ๋มก็จะนั่งจ้อง <laughs> นั่งจ้องก็คอยดูอะค่ะ ก็เรียนรู้แล้วก็จดปากกาจดนะคะ ก็ใช้ระบบตอนนี้ก็คือพี่จุ๋มก็ใช้ระบบนะคะ
ได้ ใช้ระบบ100%โอเคขอบคุณนะคะพี่มาแชร์บ่อยๆนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่ขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ